บันทึกไทยเบฟหน้านี้ สานพลังประชารัฐ รู้ไหมว่าประชารัฐเข้ามาทำอะไรที่นี่ ถ้าอยากรู้เราจะออกเดินทางไปด้วยกัน ชุมชนเล็กๆ ท่ามกลางภูเขาล้อมรอบ บนผืนป่าแก่งกระจาน ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์
บ้านถ้ำเสือยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ซึ่งบ้านถ้ำเสือเองก็เริ่มจากกลุ่มเล็กๆ แต่ว่ากิจกรรมที่เราทำมันครบสูตรก็ได้การสนับสนุนจากประชารัฐเข้ามาในเรื่องของการตลาดเขาเรียกว่ามันเป็นใบเบิกทางที่ทำให้ชุมชนเนี่ยได้เห็นว่าการรวมกลุ่ม การตั้งกลุ่มวิสาหกิจเนี่ยมันมีประโยชน์แล้วก็มันเอื้อกับชุมชนแบบไหนยังไง เรามาดูว่ากิจกรรมที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องของสังคมและก็สิ่งแวดล้อมที่บ้านถ้ำเสือได้ทำเนี่ยมันจะยังประโยชน์ให้กับโลกใบนี้อย่างแบบไหนอย่างไรนะครับ
เรียนรู้วิถีเกษตรอินทรีย์ ชมของดีชุมชนจากภูมิปัญญาดั้งเดิม
ก็อยากจะเชิญชวนเรามาช่วยกันทำในเรื่องของอนุรักษ์ดินน้ำป่าจากภูผาสู่มหานาที ซึ่งเป็นปรัชญาของพระองค์ท่านที่พระองค์ท่านตั้งปณิธานไว้อย่างแน่วแน่เราเน้นเรื่องการอนุรักษ์ เราจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มารู้จักกับการปลูกต้นไม้ตามศาสตร์พระราชา
เพาะเมล็ดพันธุ์ ปลูกป่าอนุรักษ์ทรัพยากร ฟื้นฟูธรรมชาติ ล่องเรือสัมผัสความงามของแม่น้ำเพชรบุรี
การทำกิจกรรมพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นการคืนชีวิตให้กับแผ่นดิน แล้วในโอกาสข้างหน้า เราจะส่งต่อแผ่นดินพื้นที่ให้กับลูกหลานอย่างงดงามที่สุดนะครับ
เที่ยวในแบบที่ได้เข้าถึงธรรมชาติอย่างแท้จริง การเดินทางที่ได้เป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน